แล้วเหนือก็ต้องไปซื้อที่ MR.DIY นั่นเองนะคะ กะว่าจะไปซื้อปากกาแต่ได้ของมาเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันน่ารักนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยซื้อมาเนาะ อันนี้ก็เป็นปากกานะคะที่เหนือซื้อมาเนาะในราคาประมาณ สิบเจ็ดบาทนะคะประมาณสิบเจ็ดบาทโอเคเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาทำอะไรนั่นเองนะคะซึ่งทุกคนก็จะแปลกตาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเหนืออยู่อีกห้องหนึ่งนั่นเองนะคะในวันนี้นะคะเหนือก็จะมารีวิวของนะคะที่เป็นอุปกรณ์ของเหนือนะคะที่เหนือซื้อมาจากร้าน MR.DIY นั่นเองค่ะแถวบ้านของเหนือนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยปิ้ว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  อย่างแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะในตะกร้านี้นะที่เหนือซื้อมาเราจะมารีวิวให้ดูก่อนนะคะตะกร้านี้นะคะก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ โชว์ให้ดูกันก่อนเลยโชว์ตรงนี้เลยนี่
Okay.
ตรงนี้เลยนะคะนี่อ่ะตะกร้านี้นะ อ่ะตะกร้านี้เนี่ยนะคะตะกร้านี้เนี่ยเราจะเอามาควบคู่กันด้วยนะคะเดี๋ยวรอก่อนเนาะโอเคนะคะทุกคน มาค่ะเรามาดูกันเลยนะคะตะกร้านี้นะคะก็จะมีอ่ะอย่างแรกก่อนเลยเดี๋ยวจะรีวิวอันนี้ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คืออะไรนะคะถอดได้ด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่ใส่สบู่นั่นแหละที่เหนือซื้อมานะคะในราคาประมาณสิบห้าหรือสิบหกบาทนี่แหละประมาณนี้นะคะ ก็เป็นที่ใส่สบู่นะคะเพราะว่าเหนือซื้อมาใส่สบู่เนาะนี่มันถอดได้ด้วยทั้งสามอันเลยนะคะราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตนำมารีวิวนะคะเหมือนเดิมค่ะ โอเคนะคะอย่างต่อไปนะคะก็คือปากกานั่นเองค่ะซึ่งเหนือนะคะปากกาหมดแล้วเหนือก็ต้องไปซื้อที่ MR.DIY นั่นเองนะคะ กะว่าจะไปซื้อปากกาแต่ได้ของมาเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันน่ารักนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยซื้อมาเนาะ อันนี้ก็เป็นปากกานะคะที่เหนือซื้อมาเนาะในราคาประมาณ สิบเจ็ดบาทนะคะประมาณสิบเจ็ดบาทโอเคเนาะประมาณสิบเจ็ดบาทนะคะมีทั้งปากกาน้ำเงินปากกาดำแล้วก็ปากกาแดงค่ะนี่สิบเจ็ดบาทคุ้มมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะอย่างต่อไปนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะอันนี้คืออะไรเนาะอันนี้ก็คือที่ไฮไลท์นะคะไฮไลท์นะคะอันนี้ราคาประมาณก็ ยี่สิบเก้าบาทนะคะยี่สิบเก้าบาทนะคะในราคาประมาณนี้เนาะ ยี่สิบเก้าบาทนะคะมันมีไซส์ใหญ่ด้วยนะแต่ว่าเหนือไม่เอาเพราะว่ามันแพงนะคะราคาเกือบห้าสิบขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวก็เลยเอาไซส์เล็กประมาณนี้พอนะคะ ซึ่งนะคะอย่างที่เหนือบอกนะคะเดี๋ยวจะมาควบคู่กันอันนี้คือไฮไลท์ อันนี้คือไฮไลท์ในกล่องอันนี้ก็คือไฮไลท์นะคะแล้วก็จะเอามาใส่ในรวมๆกันเลยนะคะอันนี้คือไฮไลท์ของเหนือทั้งหมดเลย อันนี้คือไฮไลท์นะคะที่เหนือใช้ในทุกๆวันนะก็จะมีหลากสีค่ะไฮไลท์หลากสีเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ไฮไลท์นะคะเป็นไฮไลท์เนาะเป็นไฮไลท์หลากสีเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยจะเอามาพวกแบบว่าตกแต่งงานตกแต่งอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะก็เลยซื้อไฮไลท์ที่ยังไม่เคยมีสีสีนั้นๆนะคะซึ่งไฮไลท์อันนี้นะคะเนี่ยยังไม่เคยมีสี ยังไม่เกินยังไม่เคยมีเกือบทุกสีนะคะเพราะว่ายังไม่เคยมีสีอ่อนเนาะอันนี้ที่เหนือมีก็คือสีเข้มนะคะก็เลยซื้อสีอ่อนมาด้วยนั่นเองนะคะอะไรประมาณนี้เนาะต่อไปค่ะอันนี้จบนะคะ ต่อไปนะคะคนดูก็คือปากกานะคะปากกาอันนี้เนาะนี่มันมีหลากหลายลายมากๆเลยนะคะที่เหนือซื้อลายนี้มานะคะเพราะว่า มันราคาถูกราคามันสิบเจ็ดบาทนะคะราคามันสิบเจ็ดบาทเนาะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ของเหนือก็น่าจะประมาณ ร้อยสองร้อยประมาณนี้นะคะที่ซื้อมาเนาะเอออันนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะแต่เหนือเอารูปหัวใจมานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองแกะดูกันเลยดีกว่า บอกหน่อยนะคะนี่น่ารัก เป็นปากกาเขียนอย่างนี้หรอเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยน่ารักอ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบใช้ดูนะคะแล้วก็เอาไปเขียนเนาะ ได้ซื้ออะไรมาบ้างนั่นเองนะคะ น่ารักนะคะน่ารักนะคะเดี๋ยวถ่ายลงชุมชนขิงขิงคนดูนิดนึง <laughs> ขิงคนดูสักเล็กน้อยนะจ๊ะ เป็นการรีวิวที่รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ <laughs> นะคะเป็นการรีวิวที่รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะรีวิวนะคะเหนือขออนุญาตนะคะสักประมาณ ห้าวินะคะในการทำปกคลิปนะคะ ค่ะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอการรีวิวของเหนือนะคะก็สามารถนะคะกดไลค์คลิปนี้มารัวๆได้เลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ทักทายมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะเหนือรออ่านแล้วก็รอตอบอยู่นะนะคะก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ทางช่อง NamNuea Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็คลิปดีๆค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป สอนเกี่ยวกับแอป ibis Paint กันด้วยนะคะต่อไปก็เป็น อี พี ห้าเนาะประมาณ อี พี ห้า อี พี หก แล้วนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว